บ้านที่เรากำลังพามาชมกันวันนี้ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นที่มีสวนส่วนตัวทุกหลังค่ะ วันนี้ Home Tour พาคุณมาอยู่ที่บ้านภูริปุรีคอร์ทยาร์ดพัฒนาการ 32 ค่ะ ที่นี่พัฒนาโครงการโดยบริษัท ASSETWISE นะคะ และบ้านภูริปุรีค่ะ คอนเซปต์ของเขานะคะก็คือ private courtyard ค่ะ มีสวนส่วนตัวทุกยูนิตนะคะ และก็มีเพดานที่เป็นกึ่ง outdoor ค่ะ ให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่นี่มีบ้านให้เลือกทั้งหมด 3 แบบด้วยกันค่ะ เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นนะคะ ไซส์ M ไซส์ L และไซส์ XL ค่ะ ตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้างเท่ากันนั่นก็คือ 5.35 เมตรนะคะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 32 ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 241 ตารางเมตร ไปจนถึง 298 ตารางเมตรค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณมาดูบ้านตัวอย่างไซส์ L ค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็คือ 276 ตารางเมตรนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ คุณสามารถจอดรถได้ 4 คันแบบสบายๆค่ะ และโครงการก็ปูพื้นกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดเข้ามามุมนี้นะคะเป็น Service Area ค่ะ คุณสามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่าจะเก็บของก็ได้ค่ะ ประตูเข้าบ้านนะคะก็เป็นบานไม้สักแท้ค่ะ ความสูงอยู่ที่ 2.4 เมตรนะคะ และติดตั้งประตูแบบ digital door lock ให้ทุกยูนิตค่ะ เข้ามาดูบ้านด้านในกันค่ะ พอเดินขึ้นมานะคะ ทางด้านซ้ายมือของหญิงเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของบ้านหลังนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ private courtyard ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือค่ะ เป็นพื้นที่ dining บวกกับ kitchen area นะคะ ซึ่งคุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานก็ได้ค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็น kitchen area ที่เชื่อมต่อกับ dining area ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถ built in ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำนะคะ ที่สามารถอาบน้ำได้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะคะ จะเปิดโล่งเชื่อมต่อถึงกันหมดค่ะ แต่ว่าคุณสามารถกั้นห้องเป็นห้องสำหรับทำงาน work from home ได้ค่ะ บ้านมาตรฐานที่ให้นะคะจะไม่ได้รวมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพดานมาตรฐานจะสูงอยู่ที่ 2.75 เมตรค่ะ มุมนี้นะคะนอกจากจะเป็น dining area แล้วคุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกก็ได้ เพราะว่าเชื่อมต่อกับ private courtyard ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะเป็นหัวใจหลักของบ้านหลังนี้นะคะ private courtyard หรือว่าสวนส่วนตัวของบ้านนะคะ มีให้ทุกหลังนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะ คุณสามารถปลูกต้นไม้ก็ได้ เพราะว่าโครงการเขาทำระบบระบายน้ำไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต้นไม้ที่ชอบนะคะ เลือกลงมาปลูกได้เลย อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยค่ะ ก็เลือกต้นจิกเศรษฐีค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เพดานบ้านนะคะก็จะออกแบบเป็นกึ่ง outdoor ค่ะ ซึ่งคุณสามารถเลือกเปิดปิดได้ตามการใช้งานแบบนี้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ โครงการก็เลือกวัสดุที่เป็นแบบภายนอกหรือว่าวัสดุ outdoor นะคะ ทนแดดทนฝนทนร้อนได้ดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ living area ค่ะ ซึ่งจะได้ความโปร่งสบายเป็นพิเศษด้วยความที่โครงการเขาออกแบบให้เพดานสูงพิเศษค่ะ เป็นแบบ double volume นะคะ สูงอยู่ที่ 5.7 เมตรค่ะ บวกกับผนังที่เป็นกระจกทั้งสองด้านนะคะ ทำให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่ค่ะ ส่วนหน้าบ้านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ ซึ่งโครงการลงต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต้นลีลาวดีและดอกไม้เลื้อยนะคะ ต้นเหลืองชัชวาลค่ะ ตามขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อค่ะ Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ที่คุณสามารถทำฟังก์ชันได้หลากหลายเลยค่ะ วางเตียงได้ King Size นะคะ และข้างๆเตียงตรงนี้ก็สามารถทำพื้นที่สำหรับนั่งเล่นค่ะ วางโซฟาขนาดเล็กก็ได้ และมุมนี้คุณสามารถมองลงไปเห็น courtyard ได้ด้วยค่ะ มาดูโซนนี้กันต่อค่ะ พื้นที่ Walk-in Closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ รวมถึงมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแห้งนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็น walk-in closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำใช้งานได้สะดวกนะคะ คุณสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ไปดูที่ชั้น 3 กันต่อค่ะ สำหรับชั้นนี้นะคะจะมีห้องนอน 2 ห้องที่มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งก็สามารถวางเตียงได้ 3.5 ฟุต หรือว่าจะ 5 ฟุตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดนี้ก็มองลงไปก็เห็น courtyard ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนที่ 2 ค่ะ ไปค่ะ ดูห้องนอนกันต่อ ห้องนอนที่ 3 นะคะ ตำแหน่งก็จะอยู่ทางด้านหลังบ้าน คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ แต่ว่าก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ไปดูอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ Laundry area นะคะ พื้นที่สำหรับซักรีดค่ะ วางเครื่องซักผ้าได้ และเชื่อมต่อกับระเบียงทางด้านหลังบ้านค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปของบ้านภูริปุรีคอร์ทยาร์ดพัฒนาการ 32 กันค่ะ บ้านภูริปุรีคอร์ทยาร์ดพัฒนาการ 32 นะคะ ที่นี่นอกจากจะมีบ้าน 37 ยูนิตที่ให้คุณได้อยู่อาศัยในบรรยากาศความเป็นส่วนตัวแล้วค่ะ ในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลางหรือว่า Clubhouse ให้คุณได้มาทำกิจกรรมอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ฟิตเนสให้มาออกกำลังกายได้ค่ะ บ้านของที่นี่นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยทำเลใกล้เมืองค่ะ และมีการอยู่อาศัยที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าดีไซน์เขาแตกต่างแน่นอน ด้วยการยกพื้นที่ courtyard หรือว่าพื้นที่สวนมาไว้บริเวณกลางบ้านแบบนี้ค่ะ ให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่สำหรับปาร์ตี้กับเพื่อนๆและครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ มี step ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะ ยังไงแวะเข้ามาดูค่ะ บ้านภูริปุรี คอร์ทยาร์ด พัฒนาการ 32 ค่ะ